ที่ดินแถววัดเจ็ดยอดนะครับเนื้อที่315ตารางวาแปลงนี้ขายถูกกว่าแปลงอื่นๆเลยนะคุณผู้ชมตกตารางวาละ 40,000 กว่าเท่านั้นเหมาะสำหรับทำหอพักอพาร์ตเมนต์หรือสร้างเป็นบ้านสำหรับขายบ้านเช่าได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมทำเลดีนะฮะใกล้ๆตรงวัดเจ็ดยอดตรงนี้นี่เองนะครับห่างจากตัวนิมมานโลนิดๆนะคุณผู้ชม เนื่องจากเป็นที่มรดกเลยขายราคาไม่แพงนะครับรูปแปลงนั้นสวยๆ315ตารางวานะครับด้านหน้าติดถนนนะฮะเป็นถนนซอยนะครับซึ่งมีความกว้าง 16.29 เมตรนะครับเริ่มตั้งแต่ฝั่งซ้ายติดกับตัวตึกฝั่งขวาติดกับบ้านของคนอื่นนะฮะซึ่ง ถนนด้านหน้านั้นรถสวนกันได้สบายๆเลยคุณผู้ชม ถ้าหากคุณผู้ชมจะสร้างบ้านนะหรือบ้านหลังเก่านี้ออกนะครับก็สามารถทำบ้านได้เลยเปิดด้านหน้ากว้างๆนะ 16.29 เมตรนะครับ โซนนี้เต็มหมดแล้วนะที่ว่างๆนั้นไม่มีแล้วนะครับคุณผู้ชม เลยจากตัวบ้านเข้ามานะครับด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับมีรั้วรอบขอบชิดนะฮะรั้วนี้สร้างมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วนะคุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับในตัวพื้นที่ก็จะมีต้นไม้บางส่วนนะฮะแล้วก็ที่ไม่ต้องถมแล้วคุณผู้ชมแค่มาปรับนะปรับให้เรียบก็สร้างได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหอพักต่างๆหรือเป็นบ้านก็ได้นะผมว่าทำเลตรงนี้เนี่ยทำเป็นบ้านเช่ารายวันนะดีนะครับหรือบ้านเช่ารายเดือนนะไม่ขาดสายแน่นอนด้วยทำเลของเขานะครับคุณผู้ชมจะไปหาที่ไหนได้อีกนะฮะโซนนี้ราคานี้นะตกวาละ 46,000 นะครับแถมราคายังต่อรองได้อีกนะคุณผู้ชมลักษณะพื้นที่นั้นจะเป็นทรงตัว L นะด้านหน้าเข้ามาปุ๊บด้านหลังก็จะเป็นแนวยาวสามารถแบ่งนะครับสร้างบ้านได้ 3-4 หลังเลยทีเดียวนะครับ315 ตารางวาถ้าสร้างหลังละ 80-90 วานี่ก็ได้เลยนะคุณผู้ชมเพราะพื้นที่นั้นเพียงพอเลยนะครับจัดรูปแปลงได้แบ่งแปลงได้สบายๆนะฮะ ข้างเคียงของเราก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่อาศัยหอพักทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชม ถ้าทำเป็นกลุ่มบ้าน luxury นะฮะบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยตรงนี้ทำได้เลยนะครับนิมมานนะใกล้ๆนะครับออกไปเนี่ยประมาณโลนึงนะฮะใกล้มากเลยนะครับ ขยับไปนิดเดียวนะฮะก็จะเป็นตัว วัดเจ็ดยอดแล้วนะครับ รูปลักษณะของภายในเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมสนใจนะครับนัดชมได้ทุกๆวันเลยนะฮะฝากด้วยแปลงนี้นะครับแปลงสวยๆพร้อมสร้างบ้านได้เลยนะครับ เอกสารโฉนดพร้อมโอนนะครับนัดโอนกันได้เลยนะฮะไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ